เจอพี่อู๋สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใครยังไม่มีของใส่บาตรเตรียมไว้เลยมาข้างหน้า
<laughs> ใครอยากใส่บาตรรอเลยนะ
ข้าวสารอาหารแห้งไม่เอานะ
To be alright when you're not here. I feel the misery, I feel the jealousy, I feel everything I didn't want to feel. Oh, it's real. Oh, oh. Baby, come on now, let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Oh, before I lose it all.
โอ้
I feel the misery, I feel the jealousy, I feel everything I didn't want to feel.
เฮ้ยถ่ายในนี้เนาะ มันสวยดีนะ เสียดายไม่ได้เอากล้องไปอาทิตย์ที่แล้ว
ไม่พูดเหรอ
มีพี่ต้องซ้ายไป
<laughs> ไปอ้อมปะล่ะ
Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all.
อ่านเปล่า
Oh, before I
ไม่อ่าน ป้ายเลย
<laughs> มันตื้อๆเลย
ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม Cotmos channel ครับ วันนี้จะมา long run สามสิบห้าโล ตอนนี้วิ่งไปสิบโลแล้ว วันนี้มากันสองคนมากับน้องโอม
สวัสดีครับ
แล้วก็ผู้ติดตาม ผู้ติดตามปั่นจักรยานอยู่ข้างหลัง คอยเติมน้ำให้นะครับ นี่เราก็สตาร์ทกันที่ตำหนักน้ำ แล้วเดี๋ยวจะไปกลับตัวที่วงเวียนบางแสนหน้าแม็ก ตอนนี้กำลังวิ่งรอ วิ่งรอเจลอยู่ <laughs> รอทีมงานเอาเจลมาส่ง ตอนนี้ที่อยู่แถวแถวโรงเรียนอ่างศิลา อ่างศิลาพิทยาคม สิบโล เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะรอดหรือจะร่วง <laughs> จะพยายามเอาให้ได้สามห้า เดี๋ยวดูว่าจะได้หรือเปล่าสามสิบห้าโล จะไหวหรือเปล่าจะแดดก่อนหรือเปล่า อากาศก็ชื้น เย็นอยู่แต่ว่าอากาศชื้นฝนตก
มาแล้วผู้ติดตาม
มาแล้วครับนี่ผู้ติดตามเรา สวัสดีครับ
ตีนเป็ดแล้วอ่ะ
ฮะ
มันเริ่มมีกลิ่นต้นตีนเป็ดแล้ว
เธอเริ่มหนาวแล้ว เริ่มได้กลิ่นหอมของเติ้งตีนเป็ด <laughs> บางคนก็หอมบางคนก็ไม่หอม แต่เราหอมไหม
นี่เราไม่ได้ถ่ายกลิ่นตอนกลับ
นี่ครับน้อง น้องพลอยเอาเจลมาส่ง <laughs> อุตส่าห์ตื่นตื่นแล้วก็เจลมาส่งกลางทาง
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนน็อก
<laughs> ฝากน้องซื้อแล้วก็น้องก็เอามาส่งด้วยตอนกี่โมงวะ กี่โมงแล้ว ตีสี่
สีอะ จะขึ้นมาได้ปะวะ
อันนี้อยู่หน้าศาลเจ้าศาลเจ้านาจา สิบเอ็ดโลสิบเอ็ดจุดเจ็ด
ไปก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวตามไปปะ
เอาไว้หรือว่าจะเอาแผนเดิมก็ได้
ได้ยังไงก็ได้นะแล้วแต่สะดวก
แผนเดิมก็ได้มั้งจะได้ไปวอร์มอะไรก่อนนะ
ไม่วัวมาจากบ้านแล้ว
ผู้หญิง
เออ
เนี่ยเริ่มจากเนี้ยวิ่งไปกับพี่มันจะได้วิ่งไปกับตลอดทางไง
ใช่ไหมหนูก็เลยคิดว่าพี่มนต์น่าจะ
ใช่
น่าจะไม่น่าไหวหนูหาบอกว่า อาหารที่กลับอ่ะ
นี้เดี๋ยว ลองกินครั้งแรกไม่รู้เป็นไงดีไหม
อ้าวแล้วทำไมไม่กินยี่ห้อที่เขามีอ่ะ
ก็ซื้อมาลองอ่ะให้ให้ชิมให้ชิม
เอา
สวัสดีครับ
เอ้าเบียร์
อ้าวเบียร์ สิบสิบเอ็ด วิ่งมาจากไหนเนี่ย
มาไผ่เลยเหรอ
เหรอ
อ๋อ
เดี๋ยวตามไปกลับตัวไหนอ่ะ อ๋อ
ใครสปอนเซอร์
นี่น้องออมกินยี่ห้ออะไรอะมิโน ลองดู อันไหนอร่อยกว่าเฮ้ยลืมเอาให้ชิมว่ะ
โอนไปเต็มเลย
สปอนเซอร์ทิ้งเลย มันต้องเคลียร์น้ำจากขวดนั้น
อร่อยอยู่
อร่อยปะ ก็ยี่ห้อนี้มึงไม่ยอมกินวันนั้นอ่ะสวัสดีครับ
หมดที่ระวังหอยทากนะ
ไอแทนเหยียบตายไปสองตัวรอบที่แล้วอ่ะ
ตัวใหญ่มาก
อุ้ย
อันนี้เรามีสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งคน เดี๋ยวจะเกาะไปด้วยสิบห้าโล นะ ผัดกันลากเอาน้องมาช่วยลาก ตอนนี้สมาชิกก็ทยอยทยอยตื่นกันแล้ว <laughs> เดี๋ยว
มัน ฟิวรถโดยสารรับเพื่อนขึ้น
เออเดี๋ยววิ่งไปรับเพื่อนที่หน้าแม็กอีกคนหนึ่งเพื่อนเพิ่งตื่นค่อยๆค่อยๆรับไป เดี๋ยวไป follow ช่องพี่ด้วยนะ รู้วันเนี้ย
สอง
สองคน
<laughs> ไปหาเพื่อนมา
แชร์
พี่จะครบพันแล้วคูณ follow อ่ะ
รอ
เก้าร้อยกว่า
เห็นจะเป็นคนที่หนึ่งพันแล้วกัน
ครบพันนี่คือขาดเก้าร้อยกว่า
ขาดอยู่เก้าร้อยกว่า <laughs> ว่าขาดอยู่ เกือบประมาณแปดสิบคนอ่ะ
ไอ้เขาเขาก็ยี่สิบแล้ว
สวัสดีครับ
รอบนี้เฮียเขามาก่อนนี่เลย
นี่คนเยอะ เออเจอเพื่อนเยอะ
เขามีรถแล้วไง
ใช่เมื่อกี้ไปวิ่งเจอเป็นแก๊งเลยที่อยู่คนทั้งผู้หญิงอะ
ใช่ปะนี่ก็เป็นไฟสวัสดีครับ ไม่เหงาหรอก เป็นเนี้ย เราวิ่งไปแล้ว เลี้ยวเข้าเขาสามมุกเลย ดันเดินเลย ส่วนขามาเราก็วิ่งเส้นสายสองออกมา ไม่ต้องดันดันรอบเดียวพอ ไปเดี๋ยวเจอกันโลที่อีกสามโลก็สิบห้า หรือว่าจะตามไป สะพานใหม่ด้วย เดี๋ยวให้โอมกลับมาส่ง
ขับรถมาส่งได้
<laughs> เช้าโอมมันถึงก่อนพี่มันถึงตีสองครึ่ง หน้าศาลโทรมา
จริงไหม
พี่อยู่ไหนอ่ะรีบมาหน่อยผมกลัวเขาอ่ะ <laughs> กลัวโดนผู้หญิงฉุดมั้ง ผู้หญิงสาว
เต็มข้างถนนน่ะ
สาวเยอะหน้าศาลอ่ะกลางคืนอ่ะ
อ๋อสาวเยอะสาวเยอะ
ใช่ใช่
เมื่อวานวิ่งเขาทำส้มน่ากลัวมากพี่มอส
เหรอไปมาเหรอเมื่อวาน
ใช่
ไปกับใครมา
ต้องวิ่งคนเดียว
เฮ้ยของจริงว่ะ ไม่ไม่ชวนโอม
อาจจะฝันนะคนนั้นอ่ะ
ทำโอ
กำลังฝันอยู่
ตอนกี่โมงอะออกมากี่โมง
ตีสี่ครึ่ง
อ๋อ ห้าโลป่ะกลับตัวห้าโล
ใช่จากแม็กไป
ไปยอดอ่ะ
ไปเขาสามมุกก็ห้าโลแล้วก็กลับอีกห้าโลเป็นสิบโล
ใช่ เออนี้น่ากลัวกว่าเดิมอีก <laughs> มืด
มึนมาก
มืดกว่าเดิมปะ
คนเขาน่าจะซ้อมถนนกันอยู่ ต้องรอดูว่ามันสว่างยัง เรามีไฟอยู่ใช่ไหม เธอวิ่งปั่นไปเคลียร์พื้นที่รอก็ได้ไป
ไอพอชอบมาโลสิบสองเนาะ
เออ คราวที่แล้วก็มาโลสิบสอง รอบอ่างก็โลสิบสอง timing เป๊ะ สวัสดีครับ
ยังไม่รู้มันเป๊ะแบบ เริ่มต้นได้ยัง
แต่พี่บอมไม่ได้บอกใช่ไหมว่า ไม่มาแล้ว
อะไรนะ
ไม่ใช่เขาแบบว่าดูซีรีส์นอนดึก
นั่นน่ะสิ
แล้วไม่ตื่นหรือเปล่า
เพราะว่าเมื่อวานอะ
วิ่งเร็วมาจากนู่น เองกลับตรงนี้ แล้วขึ้นนี่จะได้สิบโล
อ๋อ
มันจะมา วิ่งมาประมาณสี่โลกว่าๆแล้วก็กลับตัวตรงนี้
ใช่
แล้วก็จะมีร้านน้ำอยู่ตรงนี้ ก็ซื้อน้ำตรงนี้กินก่อน
มองไม่เห็นวันนี้เนี่ย มืดอะ
พี่มนต์เดี๋ยวกำลังจะวิ่งไปแล้วนะ ตอนนี้อยู่เขาสามแต่พี่มนต์
บอกให้ถ่ายกล้องหน้ายื่นไปโอ้โหอย่างนี้ เหลือจะเชื่อคน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คือคืนคืนไป ถ่ายเลยถ่ายตอนโอมดันเนินเลย
อย่าผ่อนนะเพราะว่าถ่ายอยู่ <laughs> โอ้ยไม่ไหว
เฮ้ยเดี๋ยวลืมเปลี่ยน ตอนนี้ถึง เนินเขาสามมุกแล้วกำลังลง ถ่ายตอนลงก่อนหน้าตาจะได้โอเคหน่อย <laughs> ถ่ายตอนครึ่งไม่ไหว
ซ้อมเข้าเส้นชัย
<laughs> ซ้อมตาย
พี่นี่
อ้อ
เดี๋ยวเขาโชว์ยกหน้าไอ้ หนู
อ๋อ มีแค่สองเนินเท่านั้นแหละเอ้ยสามเนิน ข้างหน้าเป็นเนินสุดท้าย
ตอนกลับก็ไม่เจอเนินแล้ว หรือเราจะกลับมาเนิน
แหมสภาพตัวเองยังไม่ไหวสุดเลยเมื่อกี้
อ่ะพี่มนต์อ่ะเอาให้มนต์ขึ้นเนินนะ
คือจักรยานมันลำบากว่ะนี่นะเว้ยตอน
มันปรับเกียร์นี่ไม่ได้ไง ล้อฟรี
ตอนกลับอยากไปกินข้าวมันไก่
โอ้ยยังกลับไม่ไหวหรอกตอนนี้
ยังไม่ขนมเลยยังไม่ถึงขนมเลย
หมดไฟแล้วอ่ะเธอ
ไฟนี่หมดแล้ว
ไม่ใช่ไฟฉายนะ
ไฟวิ่ง
คน ลองรถนะ
โอ้ ดูรถหน้าให้หน่อยนะ
ลองรถ
อืม
ผมจ่ายตรงนี้อะพี่ ตรงเนี้ย
ห้าโลนะ
ใช่
วิ่งมาถึงนี้ก็สามโลแล้ว วันนั้นอ่ะ ดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับชื่อโก้ครับ
อันนี้ชื่ออะไร
เบียร์ฮะ
เบียร์ชื่ออะไร
เบียร์ฮะ
เบียร์ชื่อเบียร์ อันนี้มาจากไหนตรงไหนกันครับเขาตาตาตรงไหนมา
ตรงอ่างศิลา
อ่างศิลา นี่พี่เขาอยู่แถวบ้านเราปะ
อ่าใช่ใช่
อ๋อ
อันทอง
สันทอง ลงบางแสนกันหมดเลย
ใช่แล้ว
นี่มาซ้อมบางแสน มาเจอกันอยู่แถวแถว
ถ้าไม่ถึงวันก็ไม่ซ้อม
แหลมแท่น
นี่ถึงวันเราถึงมา
ซ้อมตามสภาพ กลับตัวไหนว่าจะไปกลับตัวแม็กอะเฮ้ยไปด้วยกัน วงเวียน
เออตรงตรงโรงเรียนนั่นแหละ
อ๋อโอเค
เบียร์วิ่งจากมาไป
เอากี่โลครับวันนี้
ยี่สิบเอ็ด
อ๋อยี่สิบเอ็ด แต่ว่าลงฟูนะ <laughs> แต่ว่าซ้อมยี่สิบเอ็ดพอ ไปไปด้วยกันไปเรื่อยๆเพจเจ็ด ใช่ป่ะเบียร์วิ่งมาเพจอะไร
นี่แหละ
โอเคโอเค ไป
เดี๋ยวปะ ไปส่งพี่หมอมา แล้วเอารถมารับ
วิ่งเอ่อเอา endurance เฉยๆคนเดียวเลยไม่มีคนส่งน้ำเลยเนี่ยน่าสงสารมากเลย
คนเดียวเหรอคะวันนี้
นี่เจอพี่อู๋สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใครยังไม่มีของใส่บาตรเตรียมไว้เลยมาข้างหน้า
ใครอยากใส่บาตรรอเลยนะ
ข้าวสารอาหารแห้งไม่เอานะ
อันนี้พี่อู๋ซ้อมเพจอะไรอยู่ครับเนี่ยเพจเท่าไหร่ครับ
สี่ห้าศูนย์
สี่ห้าศูนย์ อันนี้ผมกำลังวิ่งสี่ห้าศูนย์อยู่ โอ้ โห เอาจะเอาเท่าไหร่ครับ
เอาสามสิบแปดครับวันนี้
บางแสนเอาเวลาเท่าไหร่พี่
อ๋อจะถามว่าเอาเดินหรือไม่เดิน ถ้าไม่เดินก็สามชั่วโมงสิบ
ตามเป้าตามเป้าเป้าสามชั่วโมงสิบ โอ้ เดี๋ยวปล่อยพี่อู๋ไปตรงนี้ดีกว่า
โอเค
โอเคครับสวัสดีครับ
โอ้พี่ขอน้ำคนเล็กกว่าดิ
เอาไปเลยให้ไปเลย เขามีแก๊งเดี๋ยวเรา
เขาบอกว่าต้องไปสวัสดีฝั่งนู้น
เออ
<laughs>
ไม่สัมภาษณ์พี่นัทเลย
ไปวิ่ง
ขาแรงเยอะจัด
วิ่งไปสัมภาษณ์ฝั่งนู้น
แกวิ่งช้าตามเรามาไม่ทันน่ะ
เหรอ
เออพี่นัทวิ่งช้า
ก็อาจจะสองรอบแล้วก็
ไปแล้ว
นู่นเดี๋ยว อีกเนินเดียวถึงแล้ว
แรงแล้ว
<laughs> อีกเนินเดียว เขาถ่ายอยู่นะเธอไม่เก็บทรงเลย
ตอนนี้ ครบแล้วครับ สามสิบห้าโล ลองรันสามสิบห้า จบเป็นที่เรียบร้อย ไม่แตก แตกไหมแตกนิดนึง
ไม่แตะแตะ
แตกนิดนึงแต่ว่าคุมเพจได้ ถือว่าตามเป้า ได้ตามเป้า ลองรันสามสิบห้าอาทิตย์หน้าอีกสักยี่สิบครั้งสุดท้ายแล้วก็พักแล้วก็โหลด แล้วก็เตรียมตัว โอเคครับ ไว้เดี๋ยว เจอกันที่สนาม
It's hard to be alive when you're not here.
บ๊ายบาย
It's hard to be alright when you're not here. I feel the misery, I feel the jealousy, I feel everything I didn't want to feel. Oh, it's real. Oh, oh. Baby, come on now. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Oh, before I lose it all.